งเพลงไหนก็ได้ไม่เคยบอกว่าเป็นบัตรนะครับผม ขอชื่อช่องครับแต่คือมันเป็นงานคอนเสิร์ตกลางงานนะครับแล้วก็คือก็ เฮียถ้า
โอ้ยาวยาวยาว
เราแม่งมีคนแคปปุ๊บกลายเป็นเอาไปในศาลในอะไรอีก
ยาวยาว ยาวยาวยาวไม่พูดดีกว่าครับเจ
เอาง่ายๆว่ามันเป็น
มันเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
เรื่องมันเป็นเหตุการณ์กลางคอนเสิร์ตแล้วเขาก็ cap story ไปด่าพวกผมว่าพวกผมไปยิงไปอะไรแต่พวกคุณก็ไปตามหาดูแล้วกันเขาก็ cap ไปแล้วล่ะ เขาก็ cap หน้าพวกผมไปแล้วล่ะแต่ว่า พวกผมไม่ได้ผิดนะครับพวกผมลูกผู้ชายนะครับ
โอ้โหลูกผู้ชายนะ
แค่นั้นแหละครับผม
พี่
รู้เรื่องนะ
เจยิงน่าจะดังแน่ ตั้งใจทำเพลงแต่ผมว่า ดีแล้วเพลง
แค่บีบีกันไปขู่มันก็หนีแล้วครับเอาไว้พวกผมไม่มีบีบีกันสักกระบอกเลยครับ
มีแต่ปืนจริง
ไม่มีบีกันไม่มีบีบีกันสักกระบอกเลย
พอหลุดเยอะแล้วเรื่องนี้
พอละพอละ เรื่องที่มาถามงานคอนเสิร์ตงานที่อะไรมึงไปถามคนที่อยู่ในงานแล้วกันนะกูขี้เกียจตอบแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่กรุงเทพ
ขอบคุณครับทุกคน
ตัวกูไม่ได้อยู่ในงานด้วยแต่กูอยู่กรุงเทพแต่เรื่องเพื่อนกูพวกมึงจะมาลามหากูแล้วเพื่อนกูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนั้นปากดีมันก็ต้องโดนนะแค่นั้นแหละมึงท้าไว้เองว่าถ้าเจอที่ไหนให้เอาที่นั่นเพื่อนกูก็เอามึง ก็ตามคำพูดมึงมึงขอเอง แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไร ก็แค่ทำลาย ร่างกายแบบปรับค่าปรับ ต่อยแค่นั้นแหละ
ร่างกายเกินเหตุ
ถ้าพวกคุณจะมาเอาคืนก็ตามสบายเลยก็มาต่อยคืนมาเลยก็เอาเลยแต่ไม่ต้องถึงขั้นยิงกันหรอกครับพวกผมโตแล้วโตกันแล้วพวกผมไม่ยิงไม่อะไรแล้วครับ มันนะมัน เวลา มันเรื่องเด็กๆนะครับ แต่ต่อยกันก็พอแล้ว เข้าใจนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผม แก๊งหรือว่าอะไรไม่ต้องมาอยากยิงผมผมไม่ได้มีปัญหาใครผมเลสเปคทุกคนถ้าพวกคุณเลสเปคผมไม่ว่าผมไม่อะไร
ซื้อรีมิโอผมนะครับ
เอ้ยพี่ทำไมเม้นแม่งค้างมาผมขออ่านเม้นหน่อยดิ
ได้เลย
เม้นของพี่ค้างมา
ไม่ค้างไม่ค้างไหลเลยบอกคนซื้อนีโอหน่อยดินีโอเต็มสต็อกอะเจพรุ่งนี้อ่ะ บอกคนซื้อนีโอหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง แล้วพี่เจเครียดไหมครับกับเรื่องนี้ก็ไม่ได้เครียดนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ไอสัตว์ก็บอกเองอะว่าเจอที่ไหนให้เอา
เจอที่ไหนอ่ะ
เจอที่ไหนให้เอาที่นั่นเลยนะพี่เจอที่ไหนเล่นผมที่นั่นเลยนะพี่
ก็ปากหมอไง
ก็ จัดให้แล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยก็มาปากหมอปากหมอตายเพราะปากอ่ะ
ก็ตายเพราะปากผมไม่ได้เคยไปพูดนะว่าเจอที่ไหนเล่นผมที่นั่น ผมไม่ได้พูดนะอันนี้พูดเองก็จัดให้ คิดว่างานกับเขาที่ไหนได้อยู่กรุงเทพเอ้า ไอสัตว์
พยานอยู่นี่พยานอยู่นี่ครับพวกผมอยู่กรุงเทพครับ
ไอควาย
โอ้โห อย่างฟาด
ไอสัตว์ก็พวกกูไม่ได้อยู่ในงานไอสัตว์แต่พวกมึงมาถามเรื่องเพื่อนกูเนี่ยหน้าหี
พยานอยู่นี่หมดเลยไอ้เหี้ย
ยกพวกไปยิงเขาเลื้อนดีโอ้โหแล้วแต่พวกมึงจะคิดเลย ก็รอดูกฎหมายรอดูอะไรแล้วกันถ้าพวกกูไม่ผิดก็ ขอโทษกูด้วยแล้วกัน
ก็อัดฟรีอ่ะแค่นั้นอ่ะ
เอาต่างชาติยังอายเดือดขนาดนี้พวกมึงแม่งเป็นควยอะไรแบบอ้างต่างชาติที่อะไรคือกูไม่ได้จะ ไอสัตว์ คือกูไม่ได้จะบอกว่ากูจะแก๊งเหี้ยหรอกพวกมึงแม่งมาถามกูก็ตอบแค่นั้นแล้วพอตอบแม่งพวกมึงก็กวนตีนก็ปั่นกันไปไง
คนดำเขายังเลสเปกไอ้ youngj เลยเฮีย พูดเฮีย อะไรวะ
ไม่ก็ไม่ได้เล่นเปกทุกคนหรอกผมก็ไม่รู้เขาคิดไงหรอกแต่คนที่เราเจอมา ใน MV มันก็ไปดูล่าสุดแล้วกันในมี
มึงดูล่าสุดแล้วกันอ่ะ
No Passport อ่ะ มันก็ดูแล้วกัน
ไอ้เฮียคนดำเขายังเลสเปกมึงกล้าพูดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย คนดำที่เขาแบบว่าฟังฮิปฮอปจริงๆแล้วมึงไปดู
เขามาจากเขาเจอจริงๆเขายังเลสเปก
IG เขานะเขาแบบทรงแบบรู้เรื่องเลยเขาแบบว่า
เขามาเฟียนะไอ้สัตว์
คือไอ้เหี้ยพี่อย่าพูดขนาดนั้นก็คือใส่อามิลี่ใส่อะไรคือฮิปฮอปเลยอ่ะคือคนดำฮิปฮอปอ่ะ
มึงว่าคนดำหา
เขาก็ยัง เขาก็ยัง respect กูอ่ะพวกมึงแม่งเป็นใครมาตัดสินกูอ่ะ
มึงคิดว่าคนดำหาเงินง่ายเหรอไอ้เหี้ย ง่ายก็ดอก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปแล้วแม่งคนดูเยอะเกินว่ะไอ้เหี้ยแม่ง106ตอนแรกแม่งขึ้นไปโอ้โห
บัตรอะไรบัตรเหี้ยอะไร
เหี้ยไปแล้ว
บัตรดูคอนเสิร์ตอะไอ้สัส
บัตรควยอะไรกูไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นบัตรไอ้แม่เย็ด
บัตรวันคอนเสิร์ต
มึงไปหาเพลงมาสักเพลงที่กูร้องกูเป็นบัตรอ่ะไอ้หน้าโง่เจอกัน